ครับ สวัสดีครับอยู่กับช่องกระป๋องเว็บไซต์นะครับวันนี้เราจะมารีวิว นี่เลย VGT CD08-SP1 นะครับเป็นเด็คราชันแห่งท้องทะเล Aqua Force เป็น Special of 10 ก็คือเป็น ช่วงกิจกรรมนี้59 บาทหาซื้อได้ที่ 7-Eleven ที่ร่วมจัดการแล้วก็เว็บ <laughs> แล้วก็ หากันได้นะครับ ความพิเศษของรุ่นนี้นะครับก็คือ มีการแถมมา1ใน4แบบนี้ต้องมีแถมมาอย่างน้อย1อันนะครับ พอดูแล้วเราไปดูกันเลย พอแกะมานะครับก็จะเป็นแบบนี้นะ ใส่มาแบบนี้เลย ก็จะมี อ๋อนี่มันจะแถมเป็นการ์ดแบบนี้นะครับแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่รู้เหมือนกันให้มาอันนึง แล้วก็ให้การ์ดเอาไว้นับพลังนะครับ2ใบ ถือว่าพิเศษเพราะว่าผมก็ไม่เคยได้ถือว่าขอบคุณ เรามาดูตัวเด็กจริงๆกันเถอะ แรกนะครับ มังกรคลื่นสีคราม เทสรัมไดดากอนนะครับ auto van เมื่อ damage มี4 damage เมื่อจบการต่อสู้ตัวนี้โจมตี vanguard ถ้าโจมตีการโจมตีนั้นเป็นครั้งที่2ใน turn นี้ จะจบ turn ได้ตัวนี้ได้พลังได้ความสามารถ auto van counter blast 2เลือกทิ้งการ์ด clan อคอคอสบนมือของคุณ2ใบเมื่อจบการต่อสู้ยาคาของคุณที่โจมตี vanguard ถ้าการโจมตีนั้นเป็นครั้งที่4ใน turn นั้นสามารถจะ cost ถ้าจ่าย stand unit นี้ โอ้ active van นะ counter blast 1 unit นี้ได้พลัง 2,000 จบ turn van หรือ rear คุณนางถ้ามี clan ไม่ใช่ clan เดียวกับมันมันจะไม่สามารถ call มาได้ไม่สามารถใช้ไม่สามารถโจมตีได้ มังกรจอมพลสีฟ้าผู้โบยบินมิวริคอร์ดากอน นะครับ auto van wave 3หรือมากกว่าเมื่อตัวนี้โจมตี van hit vanguard สำเร็จถ้าหากคุณมีชื่อว่าทรานสคอร์ในชื่อการ์ด คู่แข่งสามารถเลือกทิ้งการ์ดบนมือ1ใบถ้าคู่แข่งไม่ทิ้งจั่วการ์ด2ตัวไหนอะ ทรานสคอร์ นายพลทหารเรือไหมสวรรค์โซราเดสนะครับ counter blast 1 auto van counter blast 1เมื่อโจมตี vanguard ถ้าเป็นการโจมตีครั้งที่3เนี่ยหรือว่ามากกว่า พลังเพิ่มขึ้น 5,000 จนจบการต่อสู้นั้น นายพลทหารเรือ พายุสีน้ำเงินสตาร์เลสนะครับ Active Auto Rear นะครับเมื่อโจมตี vanguard ถ้า vanguard ของคุณอยู่ในสภาพ Legion และเป็นการโจมตีครั้งแรกของ turn ตัวนี้ได้พลัง 3,000 จนจบการต่อสู้และเมื่อจบการต่อสู้นั้นเลือก rear guard ใบอื่นของคุณที่อยู่แถวเดียวกันนั้นสลับตำแหน่งกับ unit นี้ สภาพของ unit ไม่เปลี่ยนแปลง ให้มา2ใบเป็นตัว Legion ลูกมรกตปาสคาร์นะครับก็ Perfect Guard ให้มา2ใบ Tidal Assault นะครับ Auto Rear เมื่อตัวนี้จบการต่อสู้ที่โจมตีที่ตัวนี้โจมตี vanguard ถ้า van ของคุณเป็น clan Aqua Cross stand ตัวนี้และพลังเพิ่ม 5,000 ความสามารถนี้ใช้ได้แค่1ครั้งต่อ turn ก็ตัวเดียวครับ แบบธรรมดา Brave Shooter ปืนคู่นะก็ Brave Shooter ปืนคู่ Auto Rear เมื่อโจมตีนะครับ ถ้า van มีชื่อถ้ามี van เป็น clan Aqua Cross และจำนวน rear guard ที่อยู่ในสภาพ rest มี2ใบหรือน้อยกว่าตัวนี้ได้พลัง 3,000 จบการต่อสู้ ให้มา2มังกรขึ้นพายุสีน้ำเงินเทสรัมเบิร์ดดากอนนะครับ คนละตัวเลย อ๋อคนละตัว Active Van Legion ก็ Legion คู่กับนายพลทหารเรือพายุสีน้ำเงิน Star List นะฮะตัวนี้ Legion คู่ตัวนี้นะครับ อาร์ตคู่กัน โอเคมาต่อ Auto Van Counter Blast 1เมื่อโจมตี vanguard ถ้า van อยู่ในสภาพ Legion แล้วการโจมตีเป็นครั้งที่4หรือมากกว่าสามารถเขียนคอร์ถ้าจ่ายได้พลังเพิ่ม 5,000 และ1ขีดนะครับ Auto Van เมื่อโจมตี vanguard ถ้าใบอื่นอยู่แถวเดียวกันตั้งกลางเดียวกัน ถ้ามี unit ใบอื่นในแถวแนวตั้งตรงกลางของคุณได้พลัง 3,000 มี rear guard อยู่แค่นั้นแหละ Rubble Edge Drago Kid นะครับ ก็ผู้เริ่มต้นถูกไร้ทับเลื่อน Active Rear เมื่อนำมันเข้าสู่ soul ถ้า van เป็น clan Aqua Cross เลือก unit Aqua Cross ใบหนึ่งจนจบการต่อสู้ unit นั้นได้พลังความสามารถ auto van หรือ rear เมื่อโจมตี vanguard ถ้าเป็นการโจมตีครั้งที่4หรือมากกว่าจั่วการ์ด ใบเดียว มังกร สีครามที่โบยบินทานคอดากอน damage มี4 damage นะครับถ้าเมื่อ unit clan Aqua Cross ride กับ unit นี้ เลือก vanguard ของคุณหนึ่งใบ และจบ turn unit นั้นได้พลัง 10,000 และได้รับความสามารถ auto van เมื่อโจมตี vanguard ถ้าคู่แข่งสามารถเลือกทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบ จบการต่อสู้ ได้ขีดเพิ่ม นะครับแล้วคู่แข่งไม่สามารถ call unit ลงช่อง guardian จากมือได้ auto van เมื่อโจมตี vanguard พลังเพิ่ม 2,000
เออ
van rear ขุนนางก็คือ clan ไม่ใช่ clan เดียวกันตีไม่ได้ เทไนลาสนัทวานิลา แค่นั้นแหละไม่มีอะไร Read Assault นะครับ Auto Rear Counter Blast 1เมื่อจบการต่อสู้ของ unit นี้ถูก unit นี้ ที่ถูก unit นี้ boost ถ้า vanguard ของคุณเป็น clan Aqua Cross สามารถใช้ Aqua Cross ถ้าจ่ายและ rear guard clan Aqua Cross ใบของคุณสองใบสลับตำแหน่ง กัน Brave Shooter กองโจร Auto Rear เมื่อตัวนี้โจมตี ถ้า van ของคุณเป็นชื่อเป็น clan Aqua Cross และมีจำนวน rear guard stand อยู่สองใบ ตัวนี้ได้พลัง3,000ก็เพิ่มพลังนั่นแหละฮะส่วน stand รัวๆนี่ผมไม่รู้ว่าเห็นมีบ้างหรือเปล่า ทหารฉลามมาโกะ แห่งกองทัพพายุสีน้ำเงิน คอเรียเมื่อ van ของคุณที่มี LB4 ความสามารถจะทำงานแม้คุณจะการ์ดบน damage 3ใบหรือ เอาง่ายก็คือ มันอยู่ช่อง rear ลงมาช่อง rear แล้ว van มีความสามารถ LB4 สามารถใช้ได้เลยไม่จำเป็นต้อง มี damage ให้ถึง4นะก็ถือว่าเป็นตัวเอาไว้ใช้ skill เจ้าหน้าที่พยาบาลสาวแห่ง Rainbow Elixir นะครับ เอจิเกอร์นะ มันก็เหมือนคล้ายๆกับอาคอที่เรามีนั่นแหละ อะไรจะเปลี่ยนไปเยอะเลย Mass Production Seller นะครับคุณสามารถใส่ชื่อการ์ดไม่เกิน16ใบในกล่องการ์ดของคุณ stand เนี่ยนะ ใส่ได้ด้วยเลยนี่เธอคุณ ตัวนี้ได้พลัง1,000แต่จำนวนชื่อ Sailor ในช่อง van หรือ rear โอ้ย stand 4ใบก็ไม่เห็นให้มา16ใบเลย อ๋อหมายถึงว่าสามารถใส่ซ้ำได้สูงสุด ก็ใครนี่มันมี stand อยู่แล้วถูกไหม Battle Siren Marika เข้าสู่ soul ด้วยพลังเพิ่ม 3,000 ไม่มีอะไรมากให้เพิ่มตัวไหนก็ได้ โอเค Supersonic Sailor นะครับ เข้าสู่ soul เพิ่มพลัง แล้วการ์ดจากช่อง damage soul คุณไม่เกินหนึ่งใบหงายการ์ดงั้นอันนี้ก็ ใช้ย่อยเลย แล้วก็หมดแล้วครับ ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม